เกมนี้มันเล่นเพื่ออะไรนะมันเป้าหมายคืออะไร
ไม่คือเกมนี้มันเล่นเพื่ออะไรนะมันเป้า
เพื่อสังคมบ้าง
นั่นดิ
มันน่าจะเอาไว้ย้าย
แล้วมันทำอะไรได้มันต้องขับรถ
คือมันบอกว่า
บอกเป้าหมายเห
ไปป่ะ
คือรี
รอ
คือ
โป้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลีโป้อะไรอย่างเงี้ย
มันเล่นไงมันเล่นไง
ตอน ต้นเกมตอนต้นเกมมันบอกว่าเรามาเที่ยวกัน
บอกว่ายังไง
เออ
พักผ่อนกันเพียงพอได้เวลากลับบ้านแล้วมันบอกอย่างนั้น
อ๋อเรากำลังจะกลับบ้าน
คือเราต้อง ใช่เรามาตั้งแคมป์กันแล้วมันได้เวลากลับบ้านแล้ว
หุยถือว่าสนุกเชียร์
มีพี่ฤทธิ์มีพี่ฤทธิ์นี่การันตีคอแตกจริงทุกคน
ถือว่าเรารู้สึกสนุกจังเลยอ่ะที่ไหนได้เรามาเที่ยวกันนี่เอง
อ๋อ ใช่เรามาเที่ยวกัน
สนุกมากจ้ะ
แล้วก็คือจริงๆเราจะอยู่ต่ออีก2 วันแต่ว่ามันปวดหีไงพี่แล้วก็จะกลับตัดใจกลับ
โอ้โหแล้วโอเคต้องพาว่านไป
ขอโทษประกันที่หีกูเป็นปัญหา
รักษาน้องหีน่ารักน่ารักนะ
คือจะไม่เอ้ย
โอ้
เฮ้ย
พี่
ว้าว
เดี๋ยว
โอ้
มันเข้าเกียร์ได้ด้วยว่ะโคตรเท่เลย
พี่
แล้วเมื่อ
โอ้ย
เฮ้ยเราเอาทิ้งของไว้ไม่ได้พี่โอ้โหเป็นไอ้ที่ไม่ดีเลยเอา
กี้ประตูกระแทกเลย โอ้พี่แบงค์พี่รีบอ่ะ
เป็นคนไอ้ที่ไม่ดีเลยเรา
พี่แบงค์สูบยาเส้นด้วยอ่ะทุกคน
พี่ไม่เช็ค
ดู
พี่ไม่เช็ค
ดูพี่แบงค์สูบ
ต้องเก็บ
ไม่
ยาเส้น
ของก่อน
เราคือเราไม่เก็บของโอ้โหไอ้
เก็บของอะไร
เราเป็นนักท่องเที่ยว
พี่พลาสติกอ่ะ
เรา เป็นนักท่องเที่ยวที่ใช้ได้เฮ้ยพี่รอ
พี่แบงค์
อัน
ด้วย
นั้นมันไปก่อนนะอย่าเพิ่งไป
เอามา
พี่เดี๋ยว
ต้องเก็บของก่อนเหรอ
เก็บ
อย่า
เขา
ของก่อน
เพิ่งไป
ไอ้นี่
พี่
เอาของไปก่อน
เราทิ้งของเลย
เราต้องเดินทางนะ
เราเป็นนักเดินทาง
แต่ไม่เขากำลังตื่นเต้นกับระบบขับรถมันอยู่มันมีเข้าเกียร์แบบไอ้เนี่ยน่ะเกียร์กระปุกอ่ะ
อ๋อ โอ้ยบอลลี่ไปไหนพี่บีฮอปอ่ะ
เดี๋ยวกระทรวงการท่องเที่ยวเข้ามาเห็น
แล้วมันไม่มีตกปลาตกอะไรเห
โอ้ย
ไม่ดีได้ตัวนี้ที่
รอ
วันพี่บีฮอปผิดว่ะ
กระทรวงท่องเที่ยวจะมาปรับผม
เฮ้ยโอ้เท่มากพี่สุดยอดเก่งที่สุด
ก่อนที่กระทรวง
ว้
ท่องเที่ยว
บนโลกใบนี้
าว
จะมา
ไปแล้วนะ
เอาว่านอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนรถพี่
เอา
เอ๊ะ
เสียงเกมไม่มีอีกแล้ว
เพราะอะไรพี่
โอ้
อ่ะ
ยก้อนหินหล่นก้อนหินหล่น
เป็นหลายเกมเลยพี่เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยก็
มันมาเนี่ย
มัน
คนนี้อะไรบ้าง
ขึ้นเขามันต้องเลี้ยงเกียร์หนึ่งอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ ขอแบบซิ่งๆเลยวะ
นั่นแหละ พี่ขับเอ้ยสุดยอดเลยพี่
เฮ้ยโบบอกที่อะไรวะเนี่ยโง่ ไหนเนี่ยพี่รถบอกว่า
65เนี่ยเจอแล้ว 65 65 มันอันนี้
เฮ้ยมันบอกว่า ต้องให้ไปทางอ้อมดีทัวร์พี่ต้องไปซ้ายเนี่ยเขาบอกว่าไปเดี๋ยว
เอา
สายหน้าเองต้องทำทางให้หน่อยอ่ะ
ซ้ายข้างหน้านี่เลย
โหเราต้องไปทำทางเหรอ
เฮ้ยไหนเดี๋ยว เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่มันต้องไปเรียงไม้ทำทางหน่อยอ่ะ
ลูกป๊อกมีค้อน้
โอ จริงด้วยแฮะ
มาตอก
เชี่ยอย่างยาวอ่ะ
ลองไปดูให้
เฮ้ยไอ้
ไว้มัน
มึงปาใส่หัวพี่ฤทธิ์กูเห็นนะ
เฮ้ยโอ้โห
มันต้องเรียงเป็นสอง
อุ้ยเดี๋ยวนะ
มันไม่มีแรงอะพี่
ล้อ นั่นไงมันมีไม้อีกอันนึงอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ไม่ทำไมเราต้องมาทำอะไรเหนื่อยด้วยอะเราเล่นไพ่กันบนรถดีไหม
เฮ้ย
เฮ้ยต้องกลับบ้านดิว่าต้อง
เฮ้ย
อ๋อเหรออ๋อ
โอ้
พาไปรักษา
อะไรบอล
ต้องพาว่านไปรักษาว่านป่วย
เออว่ากูป่วยอยู่ เราต้อง
นี
มาก
โอ่เคได้พี่
มันต่อได้แล้ว
แต่ว่าก็ต้อง
ทำไมมันไม่แบบวางง่ายๆวะ
พี่ต้องส่งเมลไป
เราต้องเอาค้อนเอาอะไรมาทำวะ
ส่งเร็ว
นี่ไงเราต้องใช้ล้อมาหนุนก่อนว่ามันจะได้แบบไปได้อ่ะ
แล้วไงต่อ
ไหนพี่
เนี่ยพี่ถอดล้อมาจากตรงนี้
เฮ้ยพี่ถอดล้อมาได้ไง
ไม่พี่แบงค์
โอ้ย
พี่อย่าเพิ่งขับล้อหายไปล้อ
เอ้า
เอาไอ้ไปพี่นี่มันไม่ใช่เกมมีคุณยายส่งกันนี่นะพี่มาถอดล้อเล่น
หนึ่ง
มันถอดล้อทำไมแล้ว
แค่ก็เผื่อจะดีขึ้นอ่ะก็แบบว่ามันอาจจะใช้ล้อเยอะไปมันจะ
พี่มันน่าจะ
อ๋อใช้แค่ 3 ล้ออะไรอย่างเงี้ยพี่โอ้โห
ข้ามยากนะ เออ โอ้ยอย่า
เอาเลย
ตรงไหมตรงไหมตรงไหม
ขับรถล้อเกตเลย
ดู
เฮ้ยเหมือนได้
เฮ้ยได้ปะ
โอ้โอ้
โอ้
เจ็ดเก้โว้
เฮ้ย
ว้า
โอ้
โอ้สุดยอด
โอ้โหไม้แล้วเลยด้านเลย
โอ้โห
เอ๊ะ
โอ้ได้ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย
มาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ดีนะต้องมีสถาปนิก
เฮ้ยเราต้องไปทางไหนอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรกัดอ่ะหมากัดหมากัดหมา
หมีไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
กัด
เฮ้ยอะไรอะเดี๋ยว
ข้างหลังพี่หมี
เฮ้ย
พี่เอาค้อน
ทำไมหน้าต่างมันหาย
ทุบหมีเอาค้อนทุบหมีไปทุบ
ไหน ไหน
หมีหรือหมา
หมีหน่อย
ทุบหมี
ไหนเหอะไหน
รถจะระเบิดรถจะระเบิด
ทุบหมี ลงมาข้างล่างเนี่ยทุบมัน
อ๋อดูดีนะ
โอ้ยเรา
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาหมี
โดนไอ้ด้วย
อยาก
มาเฮ้ย
เฮ้ยพี่มันไอ้นี่มันซัดเฮ้ย
เฮ้ย
เอา
มันกัด
เราว้าว
รถเราอยู่อะ
ว้าวพี่ เรามาทุบมันพี่เรามาทุบมันแน่พี่เรามาทุบมันได้พี่เรา
กำลังไป
แป๊บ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 
ไอ้วัน
ทุบมันโอ้ยใต้คอด้วย
พี่แบงค์พี่วันล่วงรถพี่อย่าเพิ่งทิ้งว่าน
มันไป
เอา
อัดหมี
ไอ้เชือก
โอเค
รถพังหมดแล้ว
ไม่มีกระจกแล้ว
ที่ผมทุบหมีด้วย
เดี๋ยวค่อยไปซ่อมเดี๋ยวหาที่ซ่อมเดี๋ยวหาที่ซ่อมขึ้นมาเอา
ดิ
safe zone หา safe zone
โอเค
เราดูป้อมด้านหน้ามีของให้ใช้ได้เปล่า
คุณไหนก็จะรู้ว่ามันจะทำอะไรกับรถได้เนี่ย
มันส่งพลังได้
มีเบียร์ด้วย
มีนี่มีเทปคาสเซ็ต
จะซ่อมรถได้
เจอแต่ไม่ใช่เก็บหมดเลย
นี่ไงพี่เล่นเทปแล้วมันบอกว่า we just start off
ว้าวอุ้ยไปได้ไกลจังอะ
Cheers
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ยทำไมพี่แบงค์ขับรถ
ใครลากอะไรใครลากอะไรรถกู
ไม่เลยพี่
มันมีคนลากมีคนลาก
โอ้ยโดนหมีตบอ่ะ
โอ้ย
ไปหมีมาหมีมา
เอ้ย
โอ
ไห้นพี่
สู้ไม่ได้หมีมาไป เอาเชือกกลับมาก่อนมันดึงเนี่ย
5% นี่หว่า
ที่ลากรถแม่งโคตรไกลแต่สัส
พี่ข้างหน้าเป็นผาพี่ระวังพี่ชาย
โอ้โห
มันปลดได้ไหมอุ๊ยอันนี้ยากแล้วเนี่ย
หมดหรือเปล่าดูมีหมีอ่ะไอ้ว่านมาทุบ
พี่ชาย
เว้ยวันวะ
เอามันหนีบหมีหน่อย
มึงคิดว่าหีกูใหญ่ขนาดจะหนีบหมีได้เลยหรือไง
What the hell เฮ้ยเคลียร์หมีก่อนมันจะข้ามสะพานแล้ว
แล้วมาได้
เอาไปเลยเหรอโอเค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 
ไปแล้ว
เฮ้ยขา
โอเคโอเคโอเค
มันหัวมันเดียวเอาคอมาทุบ
นั่งนะ
โอ้ my god oh my god oh my god
มัน
พี่มันเจ็บหัว
เฮีย
ไปแล้ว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 
เฮ้ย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 
หลังคากูจะตายแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
กำลังเจ็บ
กูไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
พี่จอดรถเพื่อกำลังเจ็บ
คือหลังคารถตกใส่หัวตายเลยไอ้ว่าตก กูตาย
เฮ้ย
ว้าย
ใจเย็นไปช่วยไปช่วยกู้ภัยกู้ภัย
ที่มาแล้ว มึงอย่ามานะ
ไม้มันมีร่องเหรอเนี่ย
ไม่ครับ
ใครก็ได้ช่วยมันด้วยว่านอนอยู่ที่พื้นด้าน
หรือไม่ครับ
เขาอย่ามานะ
ล่าง สูงไม่มากประมาณ500 เมตร
เขา อย่ามาหาพวกเราชาวเลย
โอ้โหเชี่ยวเดี๋ยวผมลงช่วยว่ากันนะ
แป๊บแป๊บนะ
พี่ทำไมไม่บอกว่าไม้มันมีร่อง
ลองช่วยว่า โอ้ยเหี้ยผมแพ้เกสรดอกไม้
เฮ้ยกูเดินไม่ได้
ขาผมหักว่ะ
ไอ้ไหนไปช่วยวานอยู่ใต้น้ำเหรอ
ขาหัก
ยังได้อยู่พี่
เฮ้ยทำไมไนท์มันลงมาแบบไอ้ไนท์มันลงมาชิวจัดเลย
โอ้ยรถไหลรถไหลรถไหล
มึงยังจุกแดก อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
รถไหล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 
มันจะเป็นมันสำคัญ มันคือมันสำคัญต่อชีวิต
เหลือเชื่อนิโคตินแม่ง save ชีวิตไปได้ด้วยเหรอเนี่ยแล้วค้อนไป
ต้อง
โอ้ย
ไหนวะไอ้ว่ามึงหาค้อนหน่อยดิ
กูจะหายไงกูเอ้ยเอ้ากูเดินได้แล้วว่ะ
เขาอยู่ต รงนู้นไง
ได้
ไม่มัน
รถอยู่ไหนเนี่ย
รถเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
อยู่ตรง
เดินไปไหนอะพี่
มาเดี๋ยวไปรับเดี๋ยววิ่งไปรับนี่กระโดดอยู่กระโดดอยู่
ไปทางไหน แต่ว่าคนอยู่ข้างล่าง
เอาไอ้แล้วพี่
มาซ่อมรถด้วยมาซ่อมรถด้วย
นี่ป่ะโอเคโอ้ยโอ้โห
มาซ่อมรถ
มันไม่มี
ดีนะมีนิโคตินก็เลยรู้ทางขึ้น
เหล็กพี่เราไม่มีเหล็กเราซ่อมไม่ได้แต่ว่ารถไอ้เหี้ยมันจะ
โอเคโอเค
คือหลังคารถทับ
โค้ง
รถนี่คือ
หัวตายเลยอะ
เลยเป็นทามิยาแล้วเนี่ยอันนี้รถเนี่ย โอ้ยหมีอ่ะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
ไล่มันยังไงหมี
พี่อยู่ไหนแล้วอ่ะวัน
อะไรไว้ล่าหมีวะไว้ล่าหมีบ้างวะ
กระดูกกูแตก
เฮ้ยอย่าเพิ่งแตกเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้
ไม่แต่
ค้อนมันทุบไม่
ย
วันขาหักอ่ะ
ได้อะ
กูสู้หมีไม่ได้
เช้า
หมีใหญ่หมีใหญ่
มีอย่าทำ
ไม่เป็นไรพี่
ใครอย่างนี้เช้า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 ก่อนเช้า
ไป เศร้าเศร้า
พี่ให้ว่านสู้เอง
เช้าเช้า
เศร้าเศร้า
เดี๋ยวใน สภาพว่านก็ไม่ดีอยู่แล้ว
เศร้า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 
มีเช้า
นี่กูทุบอยู่ทุบกูทุบแขน
จูเช้าโอ้ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
ทุบ
ทุบมันทุบมัน
โอ้ยโดนเจ๋ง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 
ทุบมัน
ทำไมเหมือนมันไม่รู้สึกอะไรเลยวะ
เจ๋ง
เฮ้ย
เจ๋งเจ๋งเจ๋งเช้า
ข้ามสะพานอยู่ข้ามสะพานอยู่
เช้าอย่าทำเพื่อนเขาเช้า เจ๋ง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 
มันเหมือนมันไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
เจ๋งเจ๋งอย่างนี้เลยเจ๋งอย่างนี้เลยเนี่ย
ไอ้ กูจะตาย
ว่าเจ๋งเอาจริงเหรอ
ไม่ได้มีผลอะไรเลย
เอ้
เหตุการณ์
ยอย่าทำเขาเช้า
มันเยอะจนกูเรียงไม่ถูกแล้วว่าอะไรเป็นอะไร
<laughs> กูข้ามสะพานมาแล้ว มา
ก็จะขับรถพิลิตก็จะเช่า
มากูขับรถเสร็จแล้วกูข้ามสะพานเสร็จแล้ว
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ
กูกำลังทำทุกอย่างเพื่อพวกเราอะ แต่เหมือนค้อนมันเล็กเกินไป
<laughs>
มันไม่มีอาวุธไล่หนีไม่รู้ว่าไล่ยังไง
ไอ้ค้อนนี่มันทุบมันก็ไม่เจ็บนะเว้ย
มันมีสเปรย์ฉีดหมีป่ะสเปรย์ไล่หมีอ่ะ
ผมว่ามันน่าจะมีแบบ bear spray อยู่แต่ว่า
พี่
วันมี
หายรถไม่เจอ
เหมือนหมีหรือยุงวะนะ
วันมีวันมีวันปวดหีวันมีสเปซชีนี้ว่าโอ้ใช่ครับ
แล้วใช้นะไปจกไอ้ว่านใช้จกไอ้ว่านนะพี่
เวิร์บ โอ้ยวันโดม
พี่ว่านว่าไม่เป็นไรพี่เอางี้นะไม่ต้องพาว่านเข้าเมืองไปรักษาแล้วปล่อยกูตาย
เฮ้ยที่ซ่อมรถที่ซ่อมรถ
วันโดม
ที่นี่ดีกว่า
โดมโดม
ขวามือมีอะไรขวามือมีอะไร
เสร็จแล้วเอามือ
ดมอะไรพี่
ไอ้ใครเอาปลาอินทรีมาเล่นแถวนี้เนี่ย
พี่
ลูกหัว
ว่านมีหงไทยเลขทะเบียน 309/62 นะเผื่อพี่จะเอา
โอ้โห
มันน่าจะหอมกว่าที่จกไว้เมื่อกี้
มันกล่าวเชื้อราเข้าสมองกูเลยว่ะ
กูแล้วกูมีจริงๆด้วยกูใช้มาตั้งแต่ต้นปีอ่ะไอ้เหี้ย
วันนะ
อ้าวมาไงเราซ่อมยังไงอ่ะ
นึกว่ามันคือแมงสาบเกตที่อยู่บนรถ
เดี๋ยว
ซ่อมเลยน้องๆซ่อมเลย
เอา ทุบข้าง
เลย
มีใครติดพิษไหมเนี่ยมียาแก้
ๆตอกเลย
สดๆตอกสดๆ
พิษด้วยเนี่ยแอนตี้โดสเนี่ย ไอ้เนี่ยไหนมีแมนนวลตกอยู่เนี่ย
เอาเดี๋ยว
กูจะตายแล้วว่ะกูขาหัก
สด
ผมก็ขาหักเหมือนกันผมไม่รู้ซ่อมไงด้วย
กูแบบหล่อ เลื่อนมิดหลอดแล้วตอนนี้
แม่
เออพวกเรากระดึกโอ๊ยเก่งจังวันเป็นผู้หญิง
โอ้อันนี้มันเอาไว้
แล้วด้านหน้าไปยังไงต่อวะเนี่ย
เก่งวันซ่อมเอง
นิดนึงพี่
มันเอาไว้ปากแบบ
ดูดิดูดิ
โอเคเดี๋ยวผมอ่านแมนนวลกันต่อก่อนนะพี่ตะกี้พี่รู้วิธีการใช้มือแล้วนะ
โอเค แล้วเราก็แบบว่าแล้วเราก็
วางให้ตรงหน่อย
วินช์กับข้างหน้าดึงได้50 เมตรเลยโอ้โห
วางใหม่วางใหม่ ใช้มือทำไงวะ
ต่อกับต้นไม้ได้สามารถต่อกับโพแล้วก็ดึงได้โอเคเข้าใจแล้วเราใช้รีโมทในการดึงรถได้ถ้ามีไอเสาตอกแล้วก็ใช้ตัวดึงเผื่อรถเราตกไปข้างล่างเผื่อรถตกไปข้างล่างเราใช้ดึงได้
อ่า
โอเคโอเค
แล้วก็ซ่อมมีซ่อม3แบบซ่อมล้อซ่อมเครื่องยนต์แล้วก็ซ่อมรถ
โอเค
เออ
ซ่อมเครื่องยนต์ใช้น้ำมันซ่อมล้อก็ใช้ล้อซ่อมรถก็ใช้ scrap metal ถ้าสมมติว่ารถไปติดก็คือให้ใช้ท่าเซาๆผลักรถได้ให้รถมันออกมาจากหลุม
อ๋อแล้ว อ๋อจริงๆเหรอโอเคโอ
โอเค
กินเบียร์แล้วมีพลัง
เค
นะจะทำให้ยกของใหญ่ได้สูบบุหรี่
อ่า
กินแล้วมีพลัง
วิ่งเร็วอย่างที่พี่แบงค์บอก
เช้า
ใช
เช้า
เออ่
แล้วก็ storage อยู่ข้างบนรถ เอาไปใส่ได้มันจะมี storage ในรถกับ storage บนรถไว้เก็บของได้
คือมีใครขนของอยู่บ้างหรือเปล่านอกจากกูเนี่ย
มึงไปช่วยว่านดิ
ใส่แล้วมีแค่นั้น
มึงไปช่วย
ไม่เป็นไรพี่ครบหมดแล้วเฮ้ย
นี่ เช่า
กดลองใช้ไป
มึงไปช่วยว่านดิให้มันเลียงไม้ให้กูหน่อย
เป็นอะไรมึงก็ใช้ไปเถอะเพื่อการเรียนรู้อะ
เฮ้ยโอ้โหเฮียว่ามัน
เช่า เช่า
ใบแอดด้วยวะถ้าเป็นพี่ลิศอะ
เช่า
ถ้าเป็นพี่โอ้โหปักทำไมพี่
เอา ถ้าฉันเป็นคนทำมีนะไม้นี้นะ
อ๋อเก่งมากเลยพี่ชาย
เช่า เช่า
มันติดข้างบนยังไงวะ
ว้าว
เฮ้ยโอ้โหพี่ลิสุดยอดจัด
อุ้ย เฮ้ยพี่แบงค์
โคตรเจ๋งเลย
วางอย่างเป๊ะ
พี่แบงค์อุ้ยตึงอันนี้เหมือนต้องผลักอันนี้เหมือนต้องช่วยกันผลักพี่ไปต่อพี่ไปต่อแล้วเดี๋ยวช่วยกันผลักพี่
เจ๋งผมทำแบบนู้น ทำแบบนี้ ทำแบบนั้นแบบนี้แล้วก็
ไอเนี่ยเหรอกด
ไปต่อเลย
ด้านซ้าย
อ๋อนี่ไงพี่ลิพี่
โอ้ยระวังอย่า
ไม่คือ
พี่ไปต่อพี่ไปต่อพี่ไปต่อ
รอด
คนเราตัวแค่นี้มันสามารถผลักรถทั้งคันได้จริงเหรอวะ
แป๊บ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  มันติดนิดนึงโอเคโอเค
โอ้ยตึงพี่เดี๋ยวคณะถ้าสมมติว่าติดเดี๋ยวเราช่วยกันผลักเอา
อาจจะไปทาง นู้น
โอเคโอเคโอเค
โอเคเอาไม้ติดรถไปด้วยได้ไหมอ่ะ
กูว่าถ้ากูผลักกูอาจจะผลักแล้วก็ตายเลยอะตอน
มันเหมือนต้องเอาไปวางไว้ข้างบนรถอะแต่ผมไม่รู้มันเอาไปบนรถยังไง
ได้ให้หน่อยได้ให้หน่อย
แปะไว้ข้างๆได้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ไอ้ไนท์หลังคารถมันเก็บของได้เว้ยแต่ว่าหลังคาเรา
ไม่ได้หรอ
ใช่
ไม่มีแล้วอะ โอเค
เอาไม้วางให้หน่อย
ต้องซ่อมบันไดก่อน
ได้ทุกอย่างแล้วอะ
เอาไม้วางเหรอได้เลย
เราอาจจะเอา
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
เป็นไงพี่
เกมนี้เป็นชุดสาธิตไหมแบบว่า
สวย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 
วาง
สวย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 
เป็นไงพี่ได้ไหม
โอ้ยสวยนะสวย
แบบนี้
คือเอาจริงแล้ว
นะ
ลองพี่ลองพี่
รถที่พี่แบงค์ขับอยู่ตอนนี้เหมือนแบบ
โอ้ยโอ้ย
อยู่ซากไอเนี้ย
เฮ้ยลองผลักนี้ลองผลักหลังรถดิ
กองซากรถอะ
ผ่านหน่อยผ่านหน่อยผ่านหน่อย
ได้ไปอยู่
ไปอีกไปอีกไปอีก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 ได้ไหมได้ไหม
โอ้ย
เอฟลงไปต่อเอฟอย่างเดียวมันพี่ไป
ได้พี่ได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอถอยเฮ้ยถอยก็ไม่ได้แล้วว่ะ
แล้ว พี่รถมันติดลมอะ
ได้เดี๋ยวอีกไปแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว
เย้
เชี่ย
ว้าว เมื่อกี้ทุกคนทำแบบนั้นทุกคนทำแบบนี้ทุกคนทำ
แรงพี่ชาย
เครียดว่ะ
แล้วยังไงต่อ
ขวาไปขวาไปขวา
อันนี้พี่ใช่ไหม
โอ้ยเราจะเดินไม่ได้ตอนเรามา
แปดจะง่ายกว่า
ไม่ได้เดี๋ยวหมีกัดเดี๋ยวหมีกัด
ไปทางนี้แล้วผมก็ไปทางขวา
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาที่มาวาง
ไม่ได้ใช่พี่
ไม่ได้นะ
ต้องวางสองอันอะ ไปไม่ได้แล้ว
ทำไมไม่ได้
ติดแล้วว่ะ
เดี๋ ยวผม โอเคเดี๋ยวผม
เอาอีเละ
ต้องดัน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 
ลองใช้ เดี๋ยวผมลองใช้ mechanic ของเกมดูมันบอกว่ามันใช้ เสา
อ๋อเอาเสามาปักแล้วก็ดึงรถเหรอ
ใช่เอาเสาปักก็ดึงรถพี่
ว้าวเดี๋ยวพี่จะไอ้นี่พี่จะเอาไอ้นี่มาโอ้โหดูดีดูดีพี่ถือมาด้วย
เดี๋ยวใช้รีโมทเดี๋ยวลองดู
ดึงนะดึงนะ
อย่าเพิ่งไม่ถึงนะ ผมปักไกล
ลองดูพี่ลองดูไว้
จังแล้วผมก็ใช้เลย
ใส่เลยพี่ใส่เลย
เอ๊ะ
เดี๋ยวใช้รีโมทดึง
เลื่อนแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนแล้วแต่เอาต้องเอาไม้มาดามล้อหน่อยวะ
รีโมทดึง
เรากดรีโมทแล้วก็ให้รถมา
กูใช้ไม่เป็นอ่ะกูโรเทค
<laughs>
เอา ลองดูนะดึง
มา
เฮ้ยสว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 ย
ครับมาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้
โอ้
เฮ้ยบูท
ครับมาเลยครับ
เชี่ย
บูทเอเนจีบูท
มันต้อง
มาเลยครับ
ด้านหลังด้านหลังให้หน่อยด้านหลังให้หน่อย
ผลัก
ได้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 ออกซ้ายได้ออกซ้ายได้
มาข้างหลังเลยครับได้เลยครับ
เชี่ย
ชุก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 โยโยโย
ได้พี่ได้ไหมได้ไหม
โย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 โอ้ยผมยูแรงดักรถพังเลย
โอ้ย
ทุกอย่างมันเกินความควบคุมแล้วที่แบบว่ามันอยู่ดีๆก็มัน อย่างนี้อ่ะ
ได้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 ชิวชิวชิว
ถอนไหมพี่เราถอนไหมเราถอน
กูรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวมากเลยว่ะตอนนี้
เออมันเบี้ยวมันเบี้ยว
เดี๋ยวผมลองถอนออกแล้ว
เรามีเหล้าขาวเหรอ
ลองถอนแล้ว
มีเบียร์
ถอยได้ถอยได้ถอยได้
ไม่ใช่คนละถอนพี่สัตว์
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยโคทำยากจริง
จังซี่มันต้องถอน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโค ไม่ไหวแล้วพี่เดี๋ยวเราต้องเอา
จะไปยังไงต่อดีนะ
กำลังพยายามอยู่
ซ่อมรถอันนั้น
ไปแล้ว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 แล้ว
เฮ้ยโอ้โหพี่แบงค์สุดจัด
สภาพรถเราแม่งคือมันไม่
พี่ข้ามไปได้ยังไงวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่พี่หาเหลี่ยมได้ มาเลยทุกคนมา
รถแม่งไม่น่าจะมีอยู่แล้ว
ข้ามไปได้ยังไงวะ
โอ้ยมันขึ้นเดินขึ้นแม่จากทางนี้แหละ
เอาพวกอุปกรณ์ไปไว้ในห้องน้ำก่อนไปมันจะได้ไม่หล่นจากรถ
รถมันจะไม่ระเบิดเหรอวะ ซ้ายมีไซต์ก่อสร้างเก่าเหรอลงไปเอาไหมลงไปเอาไหมของอะ
ใช่
ดีดีดี
เฮ้ยเราโอ้โหเราจะเอารถแท็กเตอร์ขึ้น
ไม่เราแค่ไปเอาของไปสำรวจของเฉย
เราเปลี่ยนเป็นขับรถแทรกเตอร์แทนด้วยพี่เอาจริง
แท็กเตอร์มันน่าจะ
พี่รถคันนั้นมันดูเหมือนจะพาเราไปจุดหมายได้มากกว่าคันนี้อีกนะ
พี่
อย่างนี้
แบบนี้หรือเปล่า
อันนั้นไม่น่าใช่ว่ามันชักว่าวพี่ว่ามันชักว่าว
เอาเหรอ ไม่มันใหญ่แบบนี้หรือเปล่า
พี่ไปดูว่ามันน่าเกลียดเลย
อันทุดิ อันทุดิ
มันทำแบบนั้นได้ยังไงอะ
มันเถียงอะไรกันวะเนี่ย
ทั้งที่พี่แบงค์ขับรถอยู่แต่ว่า ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
มันเป็น ว่าทำได้คนเดียวพี่
มันกดไอ้นี่พี่
มันทำได้คนเดียว
ไปยังไงต่อ
นี่ครับครับ
เราต้องเดินขึ้นไปแล้วมั้งเนี่ยพี่ว่า มันน่าจะให้ขึ้นเองแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ย
คือ
ก็เฮียแล้วพี่
โทษที เหมือนมีพี่แบงค์คนเดียวที่พยายามทุกอย่าง
โอ้ คนเยี่ยมเลย
กูพยายามขับรถอยู่
อันนี้มัน
ไม่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันต้องยังไงต่อ
น่าจะต้องอันนี้มันน่าต้องใช้โพนะพี่น่าต้องใช้รถแบบดึงรถขึ้นไปป่ะ
อ๋อเออนี่ไงนี่ไงมันมีหมุดด้านบนอยู่วิวโพ
ผมว่ามันน่าดึงได้นะ
ไม่เราเอาแล้วก็ดึงรถ
ด้านบนสองอันมันมีสองอันไม่ต้องเอา
มีโพด้านบน
ขึ้นไปเ
โพมา
ใช่ป่ะพี่
หมือนเป็นลิฟต์เชือกอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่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 
ดู
ฝากเลยน้องๆ
ดีนะว่าส้มกระจังหน้ารถไปแล้วไอ้ตรงนี้มันดูเจริญมากเลยอะ
เห็น โห
ไหนโอ้ยโอ้โหเจริญจริงตรงนี้มีตลาดซ่อมรถได้
เจริญพวงมากเลย
checkpoint ปะเนี่ยมันเหมือน checkpoint นะนี่ไงมี
เฮ้ยมี
ฮะ
อะไรกัดกู เป็ดแดกกูเป็ดกินกูช่วยด้วย
โอ้ย
วาดว่าวันไม่น่ารอดแล้วพี่
โอ้ยโดนอะไรอ่ะเออเออ
เป็
เอีย
เออ
งูนะ
ดกัดกูตาย
กิ่งไม้และอีสัตว์ อะไรอะไร
ชุบด้วยชุบด้วย
เอออิสุลิน
กูไม่คิดเลยว่า
ตัวอะไรกัดกูตายวะ
มึงนี่จะ
อะไรอ่ะ
งูพี่งูเขียวงูเขียว
งูหรือเป็ดเมื่อกี้
พี่
นี่หรอนี่หรอนี่งู
อ๋อกัดกูอีกแล้ว
ไม่ตายดิ
กระโดดได้ซะเลย
ช่วยด้วย
ยา ไงดีอีไหนยาอยู่ไหนวะ
ช่วยด้วย
ยาที่มึงฉีกกลัว
ช่วยด้วย
โอ้ใครก็ได้ช่วยทีมีใครอยู่ในป่านี่ไหมพวกเราต้องการเซรุ่มมีคนโดนงูกัด3 4 คน
งูกัดกู
3
กด F
งูอะไรวะเนี่ยโอ้ยโหดจัด ไม่ตายเอาชุบก่อนชุบก่อน
ไปกด F กด F กด F
อ๋อ
เย้
ตัว
ยาวอยู่ไหนวะ
จับกดฮิ้วกูกดฮิ้วกูไอ้
ไอ้เหี้ยงูน่ากลัวจัด
สวยไหม
เย้ มาเร็ว เจ็บโดนเจ็บอยู่
ทำไมตรงนั้นมีงูสองอันวะ
ฉันโดนหมดสภาพ
แล้วยามันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้พี่ว่าชุบพี่ได้คนเดียวอ่ะพอจะกดชุบคนอื่นมันกลายเป็นผักไปแล้ว
เออมันรีไว
ยาหมด
มันกลายเป็นผักอ่ะ
ยาหมดยาหมด
เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนเดี๋ยวขึ้นไปดูกระลาดให้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มันเหลือแค่นี้ ไอ้เหี้ยงูตัวเดียวไม่กัดไป 4 คน
โอ้เปีย โอ้เปียอะไรพี่เลย
กูแม่งอย่างโหดเฮ้ย
ได้ ไม่ได้
งูอีกแล้ว
กัดโหดอะไรพี่
งูมันโฉบมาระวังอ่ะ
พี่มันได้ยินเสียงงูมันมาจากตรงไหนวะ
ตรงนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยมึงเป็นผีหรือเปล่า กูขึ้นมาสูงขนาดนี้มึงยังตามกูมาอีกอะมันเจอ
เรื่องมันเกิดขึ้นเร็วเก
เจอยาไหมเจอยาไหม
นี่ EpiPen EpiPen มันเจอแล้วเจอแล้ว
ิน
มี
ได้
กันไหมมีกันไหม
มือเรื่องหนึ่งมันเกิดอีกสองเรื่องกูรับมืออีกสองเรื่องมันเกิดอีกห้าเรื่องไอ้เหี้ย
เจออันเดียวเอาดิ
เวยเอ้ย
วะ
อย่าพี่ช่วยผมก่อน
ได้เดียวได้เดียว
ปล่อยพี่นอนไป
ไอ้นายไป
ไอ้อุ้มพี่ไปด้วยพี่จะได้ไม่เหงา
แม่งมีงูสองตัวเอา
ได้พี่เดี๋ยวผม
เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเดิมหรอ
ใช่มันมีตัวหน้ากาลาดกับตัวหน้าแคมปิ้งอะระวังงูหน้ากาลาดอะ
พี่หรือว่าเรามาที่ที่เราไม่ควรมาวะ
สองตัวโอเค
งูไม่โหดกว่าหมีอีก
ก่อนหน้าสองคนเลยพี่
งูมันมีงูอะตรงนั้นระวังอะ
ผมจัดการได้
เออพี่
ระวังนะมีงูนะตรงเนี้ย
ผมจัดการได้
แล้วใครเขามาทำหลุมศพให้อ่ะ
แล้วใครมาตายสอง โอ้ย
แม่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่สู้อะไรไม่ได้เลยอ่อนแอชิบหาย
เฮ้ย
Revive friend พี่ลอง
ที่ชุบเหรอที่ชุบเหรอ
โอ้ที่ชุบเพื่อน
พี่มันเป็นหลุมชุบแล้วกูเสีย EpiPen ไปฟรีๆ
เนี่ย
อ๋อใครจะนี่แหละเรา
เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่เรื่อย
ระวังงูระวังงูระวังงู
รู้อยากรู้เพื่อสังคมไง
โอเค
ไป
ได้พี่
ดึงรถขึ้นมาก่อนไป
โอ
มันเอาไว้ดีดดึกอ่ะแล้วเราก็เหยียบลงใหม่เห็นไหมเนี้ยแล้วเราก็กดแล้วมันก็ดีดดึก
้ ไหนพี่ลองขึ้นไปดิไหนพี่ลองขึ้นไปดิ
อ่ะดีด อ่ะไหนลองสิ สุดยอดเลย
เฮ้ยอะไรกันวะ
โอเค power pole power pole มีไว้ดันพี่ผมรู้แล้ว power pole มันวางอย่างนี้แล้วมันจะค่อยๆดันรถขึ้นเราเอาไว้บอกเขาเรียกว่าอะไรนะไม่แรงไม่แรงไม่แรง
อ๋อ อ๋อ เขาเรียกไม่แรง
แป๊บแป๊บ
มันร่วงพี่มันยังไม่เหี่ยว
แล้วครับพี่ยังมีเรามีวินพูอยู่อันนึงพี่เดี๋ยวผมใช้
โอเคเดี๋ยวฉันจะดึงอันนี้ให้นะ
ผมลากให้เดี๋ยวผมลากให้เอาพี่ดึงฮะ
โอเค
เดี๋ยวสุดเมื่อไหร่บอกพี่สุดเมื่อไหร่บอกพี่แบงค์ขยับไปขยับไป
แป๊บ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 
สุดเลย
ไม่ได้วะแรงไม่พอ
ไอ้นายเชือกมัน
ขอถอยก่อนขอปล่อยเชือกก่อนเดี๋ยวขอถอยไกลกว่านี้หน่อยมันน่าจะขึ้นตรงกลางวะ
โอ้ย ทำเลยทำเลย
สวยพี่ต้อง
ครับ
โอ้ยแรงไม่พอ
ออกขวาหน่อยเดี๋ยวมันติดหิน
ขายได้ไหม
เอาคนมาดันได้ไหม
เอาได้เดี๋ยวไปยูนะ
ได้แล้ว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 
ยู
ได้สวยสวย
ยู
ดึงอยู่
ผมยูครับผมยู
ดึงอยู่ดึง
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
ไม่สามารถ
อยู่ดึง
สวยอยู่
อยู่
สวย
สวยพี่สวย
ดึงไปเรื่อย
เอา
สวยมากพี่ชาย
ดึงไปเรื่อยดึงไปเรื่อยมีโผล่อีกอันป่ะ
เอา โอ้
สวยสวยสวยดันไปเรื่อยมันติดโคนติดโคนแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ คนผลักไปแล้วว่ะ
ลากเชือกข้างหลังไปติดโพด้านบนดิ
โอ้ยรักข้างหลัง
เดี๋ยวกูหาตรงแคมป์ให้นะกูจะโดนงูกัดอีก
ครับ
ลากเชือกข้างหลังไปติดโพด้านบนอ่ะ
มันอ้อมขวาได้เอาโพออกได้เอาโพออกได้ไหมเอามันอ้อมขวาได้อ้อมขวาได้ไม่ต้องดึงแล้ว
นั่นนะพี่ กลัวมันร่วงผมกลัวมัน
ไหนอะไร
รอดูแล้วกันรอดูแล้วกัน
ลองไม่ล่ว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 งสวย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 
พี่ได้ไหม
ว้าวว้าว
ตัวติดต้นไม้ว่ะต้น
โอ้เอา
แป๊บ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 
กู ดึงได้ไหมวะมัน
มันนึกกู
ต้านอยู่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 
เดียวปะ
มัน
ดึง
พี่โอเค
ติดยัง
ซิกมา F เท่ากับ MA ตอนนี้มวลรถ
โอเคแม่งเลย
Sigma
พี่
Sigma boy
ไม่ใช่ sigma boy พี่
ซิกมา F เท่ากับ MA พี่
Sigma boy Sigma boy มันติดต้นไม้
ขึ้นมาด้วย
มาบอย
ปล่อยนี่ข้างหน้าปล่อย
500นิวตัน
มันติดต้นไม้
เลยพี่ชาย
ได้อยู่ได้อยู่ฟันต้นไม้ทิ้งได้ไหมเนี่ย
อัน
ใช่เว้ย พี่ปล่อยตัว
ไปแล้วไปแล้ว
ค่อยๆไปนะพี่แบงค์ค่อยๆไปค่อยๆไปโอ้
โอ้ โห
ได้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 
โอ้โห
เย้
โคตรสุดยอดเลย
โอเค checkpoint 2 reach ว่าเป็นแค่
เย้
โคตรเจ๋ง
ไม่ตายง่ายๆนะเว้ย
พวกเราโคตรเก่งเลยว่ะเล่นครั้งแรกก็มาถึงตรงนี้ได้เลย
โคตรเจ๋ง เย
พัดพื้นอ่ะพี่เอ้ยงูมันฉกรถว่ะ
้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เย้อุ้ยพี่งูมันจะฉกไอ้กัน
อ่ะโอ้ยระวังระวัง
งูมันฉกพื้นตอนนี้ โอ้ยงูแม่งโคตรโหดแม่งกัดพื้นอ่ะ
งู งูระวังเท้า
ไป
โอเคโอเคโอเค
มันต่อ
กระลาดว่ะเราเข้ากระลาดได้ว่ะ
โอ้ ย
พี่โอเคสว้ย
เย
เอาอะไรทำ
พี่มันมีที่เติมลมด้วยไม่รู้มันใช้ได้หรือเปล่า
กูทำไงกับงูดีวะเนี่ย
นั่นน่ะดิเหยียบแล้วแม่งตายหรือเปล่าวะ
มึงเอามาต้มงูสิงนี้เหรอ
เฮ้ยแล้วเราจะไปขี่รถได้ไงต้องถอยรถมาก่อนพี่ผมขี่รถใต้เครื่องไม่ได้
งูอะยังโหดอะ
จีรถคืออะไรอะพี่ชาย
เนี่ยมันมีเครื่องออฟนี่
อ๋อมันต้องเข้าไปอีกใช่ป่ะ
เครื่องเหล็ก
มัน
โอ
โอเค
เข้าเลยเหรอ้ เฮ้ยพี่ใหญ่เดี๋ยวไหมพี่เดี๋ยวเจียวไหม
ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยพี่เจมส์
เงียบแน่แน่
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยพี่
พี่มันมีจำกัดป่ะนะ <laughs> พี่
ไม่จริง
เอออันนั้นอะไรมันสักอย่างมันลดอ่ะเกียรติมันลดอ่ะ
มันคือเกรดพังพี่อันนั้นนะคือที่รถดีแล้วดีแล้ว
อ๋อ
กำลังชอบอ่ะ
คือถ้าเต็มคือเราตุยไอ้
ดีเลยจีหอยจีหอย
ผมซ่อมรถเอง
เอาจัดการแล้วนะ engineer เดี๋ยวฉันไป
แต่ว่าหาก่อน
จีล้อหน่อย
หาของกินให้
หาล็อกกันนะไหน
ไม่แล้วคือ ไม่รู้ว่าสครับ
เอา
นี่หรอโอเค
มัน
อ๋อ
ใช่ป่ะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เฮ้ยมันมีจำกัด
ใช่
อันนี้ใส่ซื้อมาหน่อยพี่ไม่ใช่อันนี้
เอา
เฮ้ยล้อนั้นรถล้อนั้นรถล้อนั้นรถ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเอ็งขันฝั่งนู้นแล้วหันน็อตฝั่งนี้มันเข้าวะ
เราควรซ่อมประตูก่อน
เฮ้ย
อ๋อรู้ได้จริง
แต่หมีมันไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอะ
มันรู้สึกอยู่แต่มันแบบว่ามันเสียช้า
What?
ใช่
โอเค
What the fuck?
ไหนล้อที่ถอนมาดิพี่ถอนดิ
ทำไมถอดไม่ได้อ่ะจับไม่ได้อ่ะ เอายังไม่ใช่อีกเหรอ
เหมือนมันจะหลายล้อเป็นส่วน
อ๋อโดนงูกัด
โอ้ยระวัง
พี่
ด้านล่าง
ล้อที่ไม่ใช่ว่ะ
ไหนวะน่ะ
ถ้าเรา
งูมันกัดทะลุกล่องได้ไงวะ
รถอะ
ช่วยด้วย
มันอยู่ตรงไหนนะ
งูกัดทะลุกล่องได้ไงวะ
แล้วพี่ว่าแล้วตอนนี้พี่
อยู่แคมป์ด้านล่างแคมป์ด้านล่างแคมป์ด้านล่าง
เพื่อนแล้วพี่ พับไปแล้วเหรอพี่พับไปเลยเหรอ
เออพับไปเลยทีเดียวตายเลยงูคือ
ว่า พี่ ดูดิกูให้พี่ชายตัว
one shot เลยว่ะเลือดเต็มอ่ะ
พี่ไปอุ้มมารีไวล์ทีได้ไหมพี่
ต้องไป กดชุบเพื่อนไปกดชุบเพื่อน
โอ้ยไหนพี่แบงค์อยู่ตรงไหน
ขึ้นมารีไวล์ข้างบน
ขึ้นเลยพี่
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
อันนี้แบงค์มาแล้วโอ้ยโอเค
ทำไมขาหักวะเนี่ย
พี่ฤทธิ์
ซ่อม
ว่านเดี๋ยวพี่ ว่านมาดูตรงนี้บนหัวว่านเนี่ย
ได้ค่ะ
เนี่ยว่านปีนหลังคาแล้วเดี๋ยวพี่ถอยรถมา
เฮ้ยเอาล้อไปติดข้างบนนั้นได้ด้วยเหรอ
ว่านขึ้นไปไงอะ
มันเอาไปได้แค่อันเดียวเหรอ
เนี่ยมานี่มาตามมานี่ระวังงู
เรามี
อ้อมมา ว่านตรงนี้ว่าน
ว่า
ไม่แต่ค้อนมีสองอันนะ
มาตอบนี่
แล้ว
เหยียดทุกคนเดือด
อ้า
อย่าบอกนะพี่โดนอีกแล้ว
เป็นอะไรอ่ะพี่ถูกได้เยอะพี่เป็นลมเหรอ
อ๋อเนื้อมันมีพิษ
อุ้ยพี่ กูจะอ้วกแล้วว่ะไอ้เหี้ยพี่ฤทธิ์แม่ง
แย่แล้วว่ะ
auto-tune ด้วยสัตว์
เนื้อดิบเนื้อดิบมันมีพิษ
ใช่เหรอ
ไอ้ชุบหน่อยชุบหน่อย
มันมีเด็ด
โว้
แซ
นี่กูซ่อมหลังคารถให้แล้วเราสามารถเก็บของบนหลังคารถได้
เทล โอโคบิปโทนิกแฮทโอเคกูซ่อมข้างๆแล้วเราขึ้นมาข้างบนได้
ไอ้ว่านซ่อมได้ไงอ่ะทำไมว่านเก่งจังอ่ะ
ได้ วันเรียนช่างมาตอนอยู่เทคนิคพี่
ว้าว
นิดนึง
อันนี้คือเราซ่อมทุกอย่างแล้วใช่ไหมพี่
น่าจะอย่างนั้นนะ
มันซ่อมมันหมดแล้วอ่ะไม่
มันเต็มหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย
เมทัลอ่ะ
เดี๋ยวพี่
เฮ้
เฮ้ยซิง
ย
เฮ้ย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 
จัด พี่ชาย
พี่เหยียบงูนี่เหยียบงูเหี้ย
เบรกแล้ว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 
พี่เหยียบงูเหี้ยข้างหน้านี้
ว่าเรา
พี่แบงค์
พักเราพักกันสัก
พี่แบงค์จะไปไหนอ่ะ
เหยียบไปแล้วอ่ะ
แป๊บนึงดีกว่า
เหยียบงูเหยียบงู
ตายเปล่า
อ๋อพี่มันเหมือนมันไม่ตายอ่ะ
ไปช่างมันแล้ว
กัดพื้นอยู่อ่ะพี่
ไม่ตาย มันไม่ตายจริงเหรอ
มันไม่ตาย
ช่างมันไปเถอะ
พี่แป๊บนึงพี่แบงค์ถอยมาก่อนยังไม่เก็บของเลย
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งมัน เพื่อนเรายังเริ่มไม่เต็มกันเรามานั่งกินข้าวกันสบายใจเรา
โอเคโอเคโอเค
เออเรามา
นั่งกินข้าวก่อน
พี่แต่ว่าที่แคมป์มันยังนะ
มานั่งกินข้าวกันคือพี่ถอยลงมาข้างล่างให้หน่อย
ใช่ใช่ กินข้าวแซ่บ
เอาวูดเดนแพงขึ้นไปก่อนก็ได้มั้ง
คือไฟแคมป์น่ะพี่จุดแล้วแล้วพี่จี่เบอร์เกอร์แล้วแต่ว่ามันไฟมันดับเว้ย
เนาะ
ไฟมันใช้ต่อไม่ได้มันเหมือนมีเวลาของมันอะ
หุ้ยเอ้ย
อ๋อโอ้ยรถไหลรถไหล
เฮ้ยงูกัดเหรอ
รถไหล
ใช่เหรอรถไล่เหรอ
รถไล่อ่ะ
เฮ้ยพี่เอาดูว่าพี่แบงค์ขับอยู่พี่
โดนไล่แม่
รถไล่รถไล่
รถ ไหล
แล้วรถไล่ล่ะรถไล่
รถไล่พี่
รถไล่อ่ะ
รถไล่รถไล่ อีบ้ารถไล่
รถไล่อ่ะพี่
รถไหล
เดี๋ยวจัดการเองจัดการเองจัดการเองเอา
เป้า
โอเคโอเค
มา
หมอเปรต
อ่ะ
อยู่ใช่ป่ะรถไหลลงมาแล้วเอานี่ใส่ตู้เย็นหน่อย
พี่แบงค์
ติดอะไรวะ
ขึ้นมาอย่างงี้
ทางนี้เลยพี่ ทางนี้
ไปเลยพี่
ถอยมาทางนี้เลย
ไม่มันติดอะไรอ่ะ
มันติดต้นไม้พี่มันติดต้นไม้
ขวาหน่อยหน่อยเบ้ขวาหน่อยหน่อยพี่แบงค์
โอเครถ
พี่
เพิ่งซ่อม
เพิ่งซ่อม
มันไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ god หลังคากูไปแล้ว
โว้
แค่เทล
นี่กูซ่อมหลังคารถให้แล้วเราสามารถเก็บของบนหลังคารถได้
โอ้โห เราขึ้นมาข้างบนได้
พี่ว่านซ่อมได้ไงอ่ะทำไมว่านเก่งจังอ่ะ
ไปได้ วันเรียนช่างมาตอนอยู่เทคนิคที่หลังคาที่เพิ่งตอกสดๆร่วงลงมาแล้วมันกอบโกยขึ้นไปแปะที่เดิมได้ไหมวะ
<laughs> รถ
มาโหเหยียบงูไปหลายรอบเลยงูน่าจะขี้แตกอ่ะ โอ้ดูดิดูดิมันฉกยางรถด้วยเหี้ยไม่
<laughs>
ไม่พี่ลิศมันชอบนะมันดูไม่ได้
ตาย
งูมันชอบ
มันดูมันโคตรโหดอะเอา
โอเคขนของขึ้นรถพี่เดี๋ยวต้องเอารถขึ้นไปซ่อมอีกรอบนะพี่
โอ้ย
ย่างไว้ย่างไว้
เฮ้ย
โอ้ย
รอ
พี่แบงค์
โอ้
พัดช่วยกันพัดหน่อยพี่ไปช่วยกันเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ ไหนลองกินสิ
โอ้ยเจ็บอ่ะ
ไหนลองกินสิอร่อยแค่ไหมโอ้เริ่มเริ่มว้าวอร่อยแค่ครับ
อ๋อ รู้วิธีล่องูแล้วว่ะ
ทำไงอ่ะ
เอาว่า
รี
ไม่วิธีล่อมันออกไปต้องทำอย่างนี้เนี่ยปาไปฝั่งเราอ่ะเนี่ยเดี๋ยวมันจะพุ่งมา เนี่ยก็ล่อมันออกไปมันอยู่ไกลแล้วมันอยู่ไกลแล้วใช่
อ๋อสวย
มันต้องค่อยๆขายโหสมแล้วพี่ที่เป็นนักพากย์โนต้า
โอ้ย
อ๋อใช่เหมือน
พี่ยังไม่รู้เกี่ยวยี่อะไรแต่ก็โอเค
โอเค
เอามึงไขงูเข้ามาไง
รู้สึกดีมาก
ว่ากูรู้แล้วเกมนี้มันใช้บุหรี่มาทำไมกูไม่ไหวว่ะพี่
เฮ้ยกูขอกินอีกชิ้นหนึ่ง
โอ้ยลงทุนด้วย
กูจะบ้าวะ
พวกมึงสบายดีเนาะ
สบายดีพี่
<laughs>
มัน เฮ้ยเอาไปไหนกันแล้ว
ไป
โรคตับด้วยเป็นไตด้วยเป็นมะเร็งด้วยครบเลยแย่แดกแต่เบอร์เกอร์สูบแต่บุหรี่กินแต่เบียร์
เอา
องค์อย่าเข่าจะเข้าหาหมอได้เลย
ไป
รู้สึกว่ามันหนักเพิ่ม
เอา
โอเคไปพี่ฤทธิ์ซ่อม
จริงเหรอ
ไปจีไป
รถพี่
ชอบรถครับ
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ไปไขสกรูให้
แดด
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยพี่เรียบร้อย
ว้า
ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลย
ว